สวัสดีค่ะ เข้าพบกับ Product Review กันในอาทิตย์นี้นะคะ Product Review นี้เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ โปรตีน shake นะคะ Hooray Better Shake ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังการรีวิวกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ หลังจากที่ทุกคนนะคะออกกำลังกายใช่ไหมคะ ก็จะต้องอาทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ หรือว่าหาโปรตีนทานนะคะ เพื่อให้ถึงเป้าหมายของแต่ละวันนะคะ Hooray Drink นะคะก็เป็นเป็นเครื่องดื่มนะคะที่เป็นทางเลือกนะคะ หลังจากออกกำลังกายเสร็จนะคะ ซึ่งโปรตีน Hooray นะคะ Hooray Better Shake เนี่ยนะคะ จะมีด้วยกันสองรสค่ะ ก็คือรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็วานิลาค่ะนี่ ซึ่ง Hooray นะคะค่ะ ซึ่งช็อกโกแลตนะคะ โปรตีนนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า กรัมนะคะ ส่วนวานิลานะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กรัมค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะข้อเสียของ Hooray Drink อันนี้นะคะ คือเป็นโปรตีนนะคะที่มาจากโปรตีน concentrate นะคะ ซึ่งทำให้ย่อยยาก นิดนึงนะคะ แต่ว่าราคานะคะไม่ไม่สูงมากค่ะ ค่ะ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ในเพจของ Thai Powerlifting เลยค่ะ เรามีจำหน่ายนะคะ ทั้งแบบทั้งแบบกล่องนะคะ แล้วก็แบบแพ็คนะคะ แพ็คนึงนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง กล่องค่ะ สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆเลย ค่ะ สำหรับในอาทิตย์นี้ก็ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่ได้ในอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ